มาทุกท่านผมจะมา วิเคราะห์คดีน้องชมพู่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมคดีลุงพลนะพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าลุงอัดได้มีการพูดไว้นะครับผ่านช่องวันนะครับผม รายการเรื่องใหญ่รายวัน นะครับพูดถึงอดีตผบตรคนไหนล่ะเออนะ แล้วก็หลักสูตรเส้นผมเส้นผมสามเส้น อ่าแต่คดีน้องชมพู่นี่มีหลายเส้นนะสิบหกเส้น แล้วก็หนึ่งเส้น หนึ่งเส้นของน้องชมพู่ สิบหกเส้นนี่ของ ลุงพล นะครับ ว่าเขาตัดเส้นผมทำอะไรก็ไม่รู้อะนะ เออ ก็ นะครับเดี๋ยวฟังลุงอัดก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์กันตรงนี้มันมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็จะวิเคราะห์ในมุมผมนะเออตามข้อเท็จจริงที่เราเห็นนี่แหละ
แล้วคำตอบคืออะไรฮะ
เขาไม่ยินยอม
อืม
ต่อไปทุกคนอย่ายินยอมนะว่าถ้าตำรวจถามถามว่าจะตรวจสารเสพติดอ่ะ มึงอย่ายินยอมนะเพราะว่าบรรทัดฐานคดีแตงโมเนี่ยตำรวจ อดีตผบตรพูดเองนะ
ถ้าอย่างนั้นไอ้พวกที่ตั้งด่านตรวจเยี่ยวแม่งเราก็ต้องบอกว่าไม่ยินยอมสิถูกไหม เออขนาดเราไม่ได้เสพไม่ได้ไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรเลยเนาะตรวจเยี่ยวเนาะเออไม่ปวดก็บังคับให้ตรวจอะไรอย่างเงี้ยบ้าบอนะฮะคือแบบบางทีไม่ปวดเราต้องยืนรอตำรวจ ไม่ได้ยืนรอตำรวจยืนรอเราจนปวดนะครับแล้วค่อยไปฉี่ให้ตำรวจเลยเสียเวลาไปอีกนะครับตรวจแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ
อืม
เขาไม่ยินยอมอ่ะ จะตรวจได้ยังไง
อย่างนี้ต่อไปประชาชนก็
ไม่ต้องตรวจแม่งเลยทั้งประเทศ ถูกไหมเพราะตำรวจเขามีการยกเว้นคนบางคนในคดีแตงโมว่าไม่ต้องตรวจปัสสาวะไม่ต้องตรวจสารเสพติดเพราะเขาไม่ยินยอม
อืม อืม
อ่ะผมถามพี่ออฟว่าเรื่องนี้ผ่านมาสามปีกว่าแล้ว
ครับครับ
มันเป็นตาบาปของอดีตผบตรคนนี้แหละ
อืม
พูดตรงนะ คุณเนี่ยจะต้อง ติดตัวคุณทั้งชีวิตอ่ะ
ได้คุยกันบ้างไหมฮะ
ครับ
ไม่เคยคุยทั้งชีวิต
ไม่เคยคุยกัน
เพราะอะไรไหมตั้งแต่วันนั้นมาผมหมดศรัทธา ผมหมดความนับถือผมหมด
อืม
หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีให้เขาเลย
ครับ
ผม
ขนาดนั้นเลยเหรอลุงอัด โอ้โห
เมื่อก่อนผมชื่นชมเขามากนะ ว่าเป็นนักสืบอันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นบุคคลที่มีคุณธรรม
อืม
ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยผมหมดศรัทธาแล้วผมไม่เชื่อเลยเพราะไอ้หลักสูตรเส้นผมสามเส้นนี้แหละ
ฮะนี่ไงหลักสูตรเส้นผมสามเส้น
อ๋อ
ก็มาจากเขานี่แหละหลักสูตรเส้นผมสามเส้นน่ะ
อืม
คดีลุงพลใช้หลักสูตรสามเส้นไหม
ครับ
คดีลุงพลนี่เห็นไหมเปรียบเทียบว่าคดีลุงพลใช้หลักสูตรเส้นผมสามเส้น เออก็จริงอ่ะก็สามเส้นอ่ะนะหลักๆ
เส้นผมสามเส้นไหม คดีแตงโมเส้นผมสามเส้นไหม
อืม
มาจากหลักสูตรใคร ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ครับครับครับ
รู้ๆกันอยู่แต่พี่อ๊อฟรู้ไหมครับว่า สิ่งหนึ่งก็ตามนะครับทำไมผมถึงไม่หยุดยั้งคดีน้องแตงโม
ครับ
ผมมึง วันไหนนะ เอาแบบ ให้แซน ไม่ต้องคึกนะ ใจเย็นๆ
อ่ะ ทีนี้ตัดจบตรงนี้เพราะผมอยากให้ทุกท่านฟังตรงนี้แหละว่าเกี่ยวกับคดีลุงพล อ่ะทีนี้ย้อนกลับไปคำพิพากษานะครับทุกท่านนะเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วก็จะมาเล่าให้ฟัง ในส่วนตัวผมนี่ผมต้องบอกนี่ก่อนว่าผมยังยังคงเชื่อ คำตัดสินของศาลนะจังหวัดมุกดาหาร คดีบ้านกกอกคดีน้องชมพู่คดีลุงพลนะนะครับเออจะเอาชื่อไหนก็แล้วแต่ นะครับก็เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสามพฤษภาที่มีการ ค้นหาน้องชมพู่ นะครับ เออก็หายไปวันที่สิบเอ็ดนะ อืม ทีนี้ นะครับ ทางตำรวจนี่ก็ถือว่าเขาเขาทำงานแบบนานอ่ะเขาไปแฝงตัวอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมัน ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมันก็เหมือนกับ อดีตทิดแย้มไหมไม่ใช่อดีตทิดแย้มอดีตพระแย้มทิดแย้มอ่ะนะเห็นไหมตำรวจเขาก็ไปเข้าไปสืบตั้งนานคดีนี้ก็เหมือนกันนะตำรวจเข้าไปแฝงตัวเข้าไปสืบนะ อืม ฉะนั้นแล้วมันมีข้อแตกต่าง กันเยอะอยู่แม้จะเป็นทีมเดียวกันที่ทำคดีก็ตามนะเออทีมสมัยทีมลุงพลก็ทีมนี้มาคดีแตงโมก็ทีมนี้ นะครับ ทีมเดิม นะครับ เอ่อทีนี้ เอา เอาส่วนนี้ก่อนละกันนะว่า คำพิพากษาที่เอาผิดลุงพลเนี่ยนะครับผม อ่ามันมีอยู่สองข้อหาหลักๆแล้วก็หลักฐาน หลักฐานนี่ก็ เส้นผม แล้วก็มือถือ นะครับ เออนี่คือสองอย่างนี้นะครับที่แบบมัน มันชัดเจนชัดแจ๋ว นะครับส่วนข้อหานะครับผมประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้โทษจำคุกสิบปีนะ ศาลใส่เต็มแม็กนะแบบว่า ไม่ได้ลดโทษให้เลยนะ อืม ไม่ได้ลดโทษเลย แล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาอันนี้ก็โทษจำคุกสิบปี รวมมาแล้วเป็นยี่สิบเป็นยี่สิบปี นะครับผมอืม ย้ำว่า ศาลให้เต็มแม็กเลย ไม่มีลดไม่มีลดเพราะอะไร เหตุผลที่ศาลแบบไม่ลดโทษไม่อะไรเลยแบบใส่ให้เต็มๆเลย อืม มันเป็นเพราะอะไรทุกท่านลองวิเคราะห์ดูนะแต่ผมวิเคราะห์ให้ฟังว่าศาลอาจจะมองว่าลุงพลไม่สำนึกหรือเปล่า เอออันเนี้ย มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับ อืม ก็ใช้นิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับผมในการปิดคดีเพราะว่ากล้องวงจรปิดนะมันมันไม่มีมันไม่ค่อยมีมันมีแต่กล้องวงจรปิดด้านนอกนะครับที่ ไปส่งผ้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็มีนะครับที่ไปธุระนะครับ ของลุงพลเนี่ยนะ อืมมันมีไทม์ไลน์ในในบางส่วนอยู่ต้องไปย้อนดูในข่าวนะเนื้อหามันหลายปีผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับผมเออต้องต้องขออภัย อ่าทีนี้นะครับผมเรื่องของ หลักฐานทางนิตินิติวิทยาศาสตร์นะครับผมเรื่องของเส้นผมมือถือ นะครับ มันมีอย่างอื่นด้วย ก็คือไทม์ไลน์ของลุงพล นะครับที่มันผิดปกติ คำพูด หลักๆเลยคำพูดของลุงพลนี่แหละที่มันผิดปกติตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ไปค้นหา น้องชมพู่นะครับ จนไปพบร่างน้องแล้วก็พูดคำพูดแปลกๆออกมานะ เออนี่มันก็เป็น อีกส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่า เป็นลุงพล นะครับอาจจะไม่ได้เจตนา นะครับแต่ว่าไปเป็นการแบบปล่อยปละ ละเลยปล่อยเด็กไว้เลยอย่างเงี้ยให้เสียชีวิต นะครับก็เหมือนกับว่าเราเป็นผู้ปกครองเงี้ยเราพา พาลูกหลานไปที่ไหนสักที่ใช่ปะอาจจะลืมไว้หรือทิ้งไว้อะไรทำนองเนี้ย ก็ก็ เกิดการเสียชีวิตนะครับผมแต่ว่าเราไม่ยอมรับนึกออกไหม เราก็สู้คดี นะครับเนี่ยศาลอาจจะมองว่าเนี่ยไม่สำนึกหรือเปล่าก็ลงโทษให้เต็มแม็กเลย นะครับส่วนป้าแตนนะครับผมศาลก็ยก นะครับผมศาลยกประโยชน์ให้ นะครับ อ่ามันมันมี ดี เอ็น เอ นะเกี่ยวกับเกี่ยวกับป้าแตนเนี่ยมันมี ดี เอ็น เอ นะครับ แต่ว่า เขาบอกว่า ดี เอ็น เอ นั้นน่ะมัน มันเป็น ดี เอ็น เอ ที่ทาง ฝ่ายแม่นะครับผมนะครับก็คือลูกทางฝ่ายแม่ผู้หญิงทุกคนนี่ก็จะมี ดี เอ็น เอ เดียวกันนะครับมันก็เลยบอกว่าจะชี้เป็นเป็นป้าแตนเลยไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นแม่แม่น้องชมพู่ก็ได้เป็นน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย น้าต่ายผู้หญิงนะครับ แล้วก็ ป้าแตนอะไรอย่างเงี้ยศาลก็เลยยกยกประโยชน์ตรงนี้ไป นะครับ อันนี้ ก็นั่นแหละ ทีนี้คดีของพี่แตงโมนี่คือมันมันต่างกันเยอะอยู่นะต่างกันเยอะเพราะว่าตำรวจทำทำประมาทเนาะ ทำคดีประมาท นะครับแล้วก็รายละเอียดมัน มันน้อย นะครับ รายละเอียดมันน้อยมาก แต่ของลุงพลนี่รายละเอียดมันเยอะ แต่ว่า ผมมีชั่งใจไว้ให้นะ ผมมีชั่งใจไว้ให้อยู่ว่า ถ้าอ่าเดี๋ยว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 ขอมาเดี๋ยวผมอ่านตรงนี้ฟังก่อนนี่ นะครับจาก บริเวณ จากบริเวณที่พบศพนะครับผมมี ดี เอ็น เอ ที่ตรงกับจำเลยที่สองก็คือป้าแตนนะครับแต่การตรวจหา ดี เอ็น เอ นั้นไม่สามารถ ระบุตัวบุคคลได้ เพียงแต่ระบุได้ว่า เส้นผมของบุคคลที่อยู่ในสายมารดาเดียวกัน นะกับผู้ตายเท่านั้น นะครับ นั่นแหละมันก็เลยระบุไม่ได้นะครับผมว่าเป็นป้าแตนคนเดียวที่ผมอธิบายไปเนาะ อืมนี่ โอ้โห แต่ว่าเรื่องสินไหมทดแทนก็ก็ต้องจ่ายนะครับผม ให้กับ โจทก์ร่วมทั้งสองนะครับก็คือตอนนี้มันอยู่ในศาลอุทธรณ์เนาะ อ่ะศาลอุทธรณ์เนี่ยยังเงียบอยู่นะเหมือนกับว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยรับเรื่องแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ในลิ้นชักรอการพิจารณาตามลำดับนะครับผมรอคิวอะนะเออ ก็ ถ้าเกิดว่าศาลอุทธรณ์นะครับยกนะครับผม ผมก็จะกลับมาคิดใหม่นะเฮ้ยลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์หรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมพูดตรงๆนะอย่าว่ากันนะอันนี้อย่าว่ากันนะ อ่าเพราะว่า ถ้าถ้าลุงอัดแกเปิดประเด็นมาว่า เอ่อตำตำรวจชุดเดียวกันนะครับผม ชุดอดีตผบตร นะครับหลักสูตรอะไรนะเส้นผมสามเส้นเนี่ยนะ เออผมจะกลับมาคิดใหม่ เออหรือว่าเป็นการเข้าใจผิดหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทุกท่านว่ายังไงนะผมก็ อาจจะมาเข้าใจลุงพลตอนนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ให้นะตอนนี้ยังไม่ให้นะแต่รอดูอนาคตถ้าดูอนาคตผมจะคิดใหม่ อ่าผมจะคิดใหม่ นะครับถ้าหลุดถ้าหลุดอ่าอุทธรณ์ได้หรือหลุดฎีกาได้นี่นะครับ ผมก็จะกลับมาคิดใหม่เออ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมแต่ถ้า ลุงพลไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะครับใน อุทธรณ์ฎีกาอะไรแล้วแล้วก็แล้วแต่นะไม่รู้ว่ามันจะมันจะไปสุดที่อุทธรณ์หรือไปสุดที่ฎีกา นะครับก็แสดงว่าเป็นไปตามนั้นเป็นเป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น อืม นะครับแต่ผมก็เชื่อนะว่า ลุงพลไม่มีเจตนา นะครับแต่ว่าเราจะเจตนาหรือไม่เจตนาถ้าเราเป็นคนสุดท้ายที่พาเด็กไปที่ไหนสักที่ก็ตามและทำให้เด็กเสียชีวิตนะครับเราก็ผิดนะครับผมผิดที่ประมาทไงเข้าใจไหมฮะเราก็มันก็เหมือนกับคนที่แบบขับรถไปชนคนคนตายอ่ะนะใช่ไหม อ่า แล้วเราก็รับผิดชอบนะครับผมก็จบเข้าใจไหมฮะแล้วเราไม่รับผิดชอบนะครับผมโดนฟ้องมาเราก็ โดนโทษจำคุกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะว่ามันมันเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นแล้วเราก็รอดูศาลอุทธรณ์นะผมฝากแชร์คลิปให้หน่อยนะครับทุกท่าน อยากจะ อยากจะให้ผู้รู้มาอธิบายเรื่องศาลอุทธรณ์หน่อยว่าทำไมมันมันช้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขารอขั้นตอนอะไรบ้าง ไปดูคลิปที่แล้วนะที่ผมอธิบายไปนะครับผมที่ผมอัปเดตไปนะ อ่าถ้าผมอัปเดตอีกรอบนึงคงจะนานนะทีเนี้ย นะครับ วัน วันศาลพิพากษา คดีน้องชมพู่นี่หรือคดีลุงพลนี่วันที่ยี่สิบธันวาคมปีหกหก มีการอุทธรณ์ ยี่สิบสามเมษายน นะปีหกเจ็ด นะครับยื่นอุทธรณ์กันครบหมดแล้วนะตอนนี้นะปัจจุบันนี้คือยื่นไปหมดแล้วนะครับตอนนี้คือเอกสารทุกอย่างมันอยู่ในศาลอุทธรณ์ นะครับนี่ก็ปีหกแปดนะครับผมเดือนพฤษภาแล้วจะสิ้นพฤษภาแล้ว นะครับ เออเริ่มยื่นอุทธรณ์ที่เริ่มเริ่มอุทธรณ์เนี่ยยี่สิบสามเมษาปีหกเจ็ดก็แสดงว่าผ่านมาหนึ่งปีเศษ เออหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะ นะครับผ่านมาหนึ่งปีหนึ่งเดือน แล้วทำไมแบบมันเงียบจังเลยไม่คืบหน้าจังเลยใครที่มี ความรู้หรือประสบการณ์เกี่ยวกับศาลอุทธรณ์ก็ฝากมาคอมเมนต์อธิบายหน่อยแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ผมจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยผมจะพูดเรื่องว่าสมัยก่อนมีช่องยูทูบเบอร์นะครับผมที่ไปอยู่ฝั่งลุงพลอยู่ฝั่งทางแม่น้องเนี่ยนะครับ วงแตกกันยังไงบ้าง ใครไปไหนบ้างใครทะเลาะกันบ้างเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ